สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับกับร้านทีเด็ดเป็ดย่างเกลือนะครับ ร้านนี้ก็จะมีเมนูเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ แล้วก็ปลาช่อนเผาโอ่ง ไก่ขายาวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน นี่ก็เป็น เป็ดไล่ทุ่ง สวัสดีครับ ร้านนี้ออกได้กี่โมงครับเนี่ย
ครับ
พร้อมขายกี่โมงเอ่ย
ร้านเราพร้อมขายก็ประมาณ9:30ครับพี่
9:30เป็นต้นไป
ครับผม ปิดก็ประมาณ5 โมงเย็นครับพี่
แล้วเมนูมีอะไรบ้างครับ
เมนูของเราก็มี เป็ดย่างเกลือไก่ย่างเกลือแล้วก็ปลาช่อนเผาอบโอ่งครับพี่
อ๋อเมนูไก่ย่างเกลืออย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่างนี้ตัว150 บาทเลยครับพี่
150 บาท โอ้โห
ครับเป็ดก็ จะตกอยู่ประมาณ170 บาทครับผมแต่
ครับ
ตัวครับ
วันหนึ่งนี่ใช้กี่ตัวครับเนี่ย
วันนึงก็จะตกอยู่ประมาณ220 ตัวขึ้นไปครับพี่
โอ้โห ขายดิบขายดีมาก แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือปากเป็ดครับลิ้นเป็ดครับผม
โอ้โห
ปากล่างครับอันนี้ขายดีมากเลยพี่
เป็นเมนูที่
แต่พี่เขาชอบ
ใครๆก็ต้องเรียกหาเลยใช่ไหม
ครับผม เป็นเมนูที่ทุกคนต้องการเลยครับ ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาต่างก็อยากกินปลาปากกันทั้งนั้นเลย
ครับ อันนี้คือ
ตัวเป็ดครับอันนี้เป็นตัวเป็ดครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตัวเป็ดที่พร้อมขายแล้วครับพี่
โหย่างได้แห้งมากเลย นี่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง2ตัวเลยเหรอครับ
อันนี้เหรอครับพอมาทดได้พี่เดี๋ยวส่งให้เอากี่ไม้ครับ
นี่คือ เป็ดย่างเกลือที่ ย่างไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คอเป็ดที่นี่ก็มีนะครับนี่คอเป็ด10 บาทเท่านั้น ย่างกันแบบ ร้อนๆ
ขายยาวครับพี่
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มปลาช่อนค่ะ
โอ้โห อันนี้คือ น้ำจิ้มเป็ด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเผาเป็นชุดกับ
ค่ะ
ปลาอบโอ่งใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือปลาช่อนอบโอ่งนะครับ อันนี้ไซส์กี่โลครับเนี่ย
ใช้เดโด
1 โล ตัวละโล ราคาเท่าไหร่ครับ
180 บาทค่ะ
โอ้โหนี่
คอเป็ดยังไม่สุกครับพี่
เดี๋ยวผมเอาหนึ่งตัวเป็ดเอาแบบร้อนๆ
ครับ เดี๋ยวจัดให้พี่ พี่ชอบแบบแห้ง หรือว่าชอบแบบเปียกธรรมดาครับ
เอาแบบแห้งดีกว่าเนาะ
แบบแห้งแบบหนังกรอบ
ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
ขอสั่งได้หมดเลย
สั่งได้หมดเลยครับพี่
โอ้โหดีเลยครับมืออาชีพของแท้ ร้านนี้ผมเห็นสะดุดตาตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็เลยมากดติดตามเพจไว้เพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ มาธุระที่ปทุมธานีก็ แวะมาลองชิมดูนะครับ
แบบไม่แห้งมั่งนะพี่
เอาแบบแห้งๆ
หนังกรอบหนังกรอบขึ้นมา
หนังกรอบนุ่มใน
อย่างนี้คือหนังกรอบนุ่มใน
ครับ
ถ้าแห้งเราก็ต้องย่างนานกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ แต่ถ้าเราจะเอาแห้งๆเราต้องใช้เวลาก
ครับ
ว่านี้
นี่นะครับ โอ้โหน่ารับประทานมาก
ไก่ขายาวครับพี่ไก่ขายาวคือไก่พันธุ์บ้านที่เขาเลี้ยงด้วยหัวอาหารเขาไม่ได้เลี้ยงแบบบ้านๆครับผม
อ๋อ
มัน เนื้อมันจะไม่เหนียวเหมือนไก่บ้านพี่
มีตัวอย่างให้ดูไหม
ตัวอย่าง แบบดิบหรือว่าแบบสุกแล้วพี่
แต่สุกแล้วอ่ะ
แบบสุกแล้วครับ
อ๋อ คือเขาจะเรียก
ไก่ขายาวตัวนี้ครับผม
เป็นไก่ขายาว
ครับผม
อ๋อ
190 บาทครับพี่
นี่ครับปลาช่อน โลหนึ่งจริงอ่ะ
โลนึงค่ะ
ตัวมันใหญ่เนาะ ย่างกันแบบแห้งๆ เกล็ดนี่ร่อนออกมาเลยครับ อย่างปลาช่อนนี้ใช้วันกี่ตัวครับเนี่ย
แล้วแต่บางวันค่ะ บางวันก็6 7 10บางวันก็50 40
อ๋อ ส่วนมากวันไหนจะขายดีสุดครับ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เป็ดพี่เอากรอบนอกนุ่มใน
เสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีเวลาเลยค่ะ
คือต้องย่างให้ทันกับความต้องการของลูกค้าเลยเนาะ ที่นี่เสียดายไม่มีที่ให้นั่งทานนะครับด้านหลังก็จะเป็นแปลงผักเลยนี่ ข้าวเหนียวที่นี่ก็มีจำหน่ายนะครับ ห่อละ10 บาทเท่านั้น เป็นที่น่าเสียดายนะครับ พอเป็ดหมดไปแล้วลูกค้าเหมา คือทางร้านเนี่ยต้องทำการย่างเป็ดก่อนนะครับ พอเป็ดเนี่ยจะย่างตามหลัง ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมาก อันนี้คือแบบแห้งใช่ไหม
ครับผม
หนังกรอบ
แบบน้ำกรอบๆครับ
ฟังเสียงก็รู้แล้วครับว่ากรอบจริง
เอาพี่เป็ดตัวไก่ตัว
ครับ เอาแบบหนังกรอบ
สวย ครับครับตรงนี้
หอมมากเลยครับ พิกัดบริเวณนี้เขาเรียกถนนซ่อมสร้างนะครับ
ครับผม
ก็สร้างความคุณ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่โอ้โหเสียดายครับ ไม่ทัน ไม่ได้จองไว้ ลูกค้าก็แวะเวียนมากันไม่ขาดสายเลยครับ ใครจะตามมาชิมก็ ไปกดติดตามในเพจไว้นะครับภายในเพจจะมีพิกัด GPS ให้เรียบร้อยเลย มาตามพิกัด GPS รับรองไม่มีหลงครับ ทางร้านได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว ทีเด็ดเป็ดย่างเกลือนะครับ เขาสามารถสั่งได้เลยว่าจะเอาแบบกรอบนอกนุ่มในหรือจะเป็น หนังกรอบ ถ้าแบบหนังกรอบแบบแห้งเลยก็จะใช้เวลาย่างนานนิดนึงเนาะ แต่ส่วนมากที่ลูกค้ามาสั่งนี่เขาจะสั่ง
ต่อครับ
เป็นหนังกรอบเนาะ ขายมาได้สักประมาณ
อันนี้ปีที่3แล้วครับเข้าปีที่3แล้วครับ
โอ้3 ปีนี้แล้ว
แต่เพิ่ง จะมาลงเพจก็ เมื่อช่วงโควิดนี่แหละ
ถึงว่า ผมเพิ่งเห็นไง
ครับ
แต่ถ้าคนพื้นที่เขาก็จะเห็นเขาจะรู้นานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างคอเป็ดนี้สามารถสั่งจองได้ไหม
ได้ครับพี่
จองในเพจมาเลยเนาะ
จองในเพจมาได้เบอร์โทรมีให้อยู่แล้วในเพจครับพี่
ครับผม สนใจก็กริ๊งกรางมาได้เลยครับเบอร์โทรในเพจมี
แต่ต้องโทรหลายๆครั้งหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางทีก็สายไม่ว่างหรือบางทีก็ไม่ว่างรับอะเนาะ
ใช่ครับ ไม่ว่างรับครับส่วนมากจะไม่ว่างรับครับพี่
ครับ
เพราะว่า
ก็ขายดีมาก
ลูกค้าหน้าร้านจะเยอะ
ๆไหนจะย่างไหนจะลูกค้านะครับ ครับ นี่ก็สั่งกลับบ้านนะครับเป็น เป็ดไล่ทุ่ง1ตัว แล้วก็ ไก่1ตัว ข้าวเหนียว4ห่อ นี่นะครับ ผ่านไปผ่านมาถนนซ่อมสร้างแวะมาอุดหนุนก็ได้นะครับกับทีเด็ดเป็ดย่างเกลือคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เท่าไหร่ครับผม